สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMinimal นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงความรักให้กับชาวราศีพิจิกค่ะ ประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า นั่นเองนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบ General Reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ การดูดวงที่แม่นยำที่สุด คือการดูดวงส่วนตัวนะคะ จะดูกับโบก็ได้ หรือดูกับหมอโอ หมอดูท่านอื่นก็ได้นะคะ มีความแม่นยำเหมือนกันทั้งนั้นเลย เอาที่ ทุกคนสะดวกนะคะ โอเคในเดือนนี้นะคะโบอาจจะไม่ได้เปิดไพ่ดูดวงแบบหลายๆเดือนที่ผ่านมานะคะ เนื่องด้วยจากภารกิจส่วนภารกิจงานหลวงนะคะ งานประจำของโบค่อนข้างยุ่งมากๆเลย ในเดือนนี้ก็อาจจะเป็น เปิดหน้าไพ่มาแล้วนะคะ แล้วก็วิเคราะห์หน้าไพ่แบบสคริปต์กันไปเลยแล้วกันเนาะ โอเค งั้นเรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดค่ะ มาดูกันที่คนโสดนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ มาดูกันที่ลัคนาราศีนะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขานะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดวันพุธค่ะ ราศีกุม คนที่เกิดวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์นะคะ มาความรักในเดือนนี้ของคนโสดชาวราศีกุมคะ เอาจริงๆอ่ะโบรู้สึกว่า คุณน่าจะมีโอกาสในเรื่องของความรักเข้ามาในเดือนนี้นะคะ เป็นคนใหม่ๆที่อยู่ในชีวิตคุณนะคะ เอ่อ ก็ไม่เชิงว่าเป็นคนใหม่ขนาดนั้น อาจจะเป็นคนที่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่น่าจะเคยรู้จัก เคยพูด เคยคุยกันมาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีการสานสัมพันธ์แต่อย่างใดเนาะ เออ มาอยู่ดีๆมันก็มีการเหมือน ก็ไม่เชิงว่าเป็นคนรักเก่าอะไรประมาณนั้นนะ แต่น่าจะเป็นคนรู้จัก นะคะ ซึ่งตัวคุณเองเนี่ย คุณก็ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเท่าไหร่นักนะคะ หรือว่า แทบจะไม่ได้โฟกัสถึงเห็นว่าคนคนนี้ชอบคุณ หรือว่าเห็นสนใจคุณนะคะ ไม่ได้สนใจเลย คุณน่าจะแบบสี่ดาบนอนเฉยมากเลยนะคะ ซึ่ง เอ่อ มันก็เขาน่าจะพยายามเข้ามานะ เออ พยายามเข้าหาคุณ พยายาม บอกว่าเขารู้สึกยังไง พยายามแบบเหมือนตีสนิทนะคะ ประมาณนั้นก็ได้เนาะ เขาน่าจะพยายามทำงานแล้วก็ขอโอกาสในความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ ซึ่งเขาก็น่าจะเป็น ความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกที่เขาก็น่าจะมาแบบมาแบบค่อนข้างจริงใจนะคะ หรือเป็นคนที่เคยคุยคุยกันมาแล้วนะคะ แต่ว่าไม่คอมมิตเมนต์แล้วก็หายกันไป ซึ่งในเดือนนี้ก็อาจจะวนกลับมาของคนคุยเก่านะ ไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นแฟนเก่าขนาดนั้นนะ ความรู้สึกแต่บอลน่าจะแบบเป็นคนเก่าๆในชีวิตคุณนั่นแหละนะคะ มาดูค่ะ สถานการณ์จะเป็นไงเพิ่มเติมคะในเดือนนี้ ในเดือนนี้นะคะ ความรักของ คนโสด โบก็เลยยังรู้สึกว่าสถานการณ์มันก็ยังปล่อยไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้มีการ fix หรือยังไม่ได้การพูดคุยหรือเจรจาอะไรที่ที่มันชัดเจนอะมีแต่เขาที่แบบพยายามเข้าหาคุณ แต่มันก็เป็นช่วงเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะแบบได้ศึกษาเรียนรู้นะคะ ได้เปิดใจพูดคุยต่างๆ ค่อนข้างพอสมควร เอาเป็นว่ามีโอกาสช่องทางที่จะได้พูดคุยกันมากขึ้นนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ถึงขั้นที่จะสามารถจับต้องได้ หรือว่าเหมือนตัวติดกันหรือว่าฟิน in love spark กันขนาดนั้นนะ ไพ่มันยังแบบฟู ความสัมพันธ์มันยังแบบไปได้เรื่อยๆนะคะ เอ่อ The Death สี่ถ้วยนะ โบรู้สึกว่า ในสถานะของคุณเองนะ คุณน่าจะรู้สึกอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าจบจากปัญหาเก่าๆ เช่น ความรู้สึกเสียใจ ความรู้สึกไม่โอเคเก่าๆก่อนนะคะ คือเอาจริงๆคุณน่าจะมีความแบบยัง move on กับเรื่องเก่าๆในอดีตไม่ค่อยได้นะคะ แต่พยายามแล้วแหละนะ The Death มันคือพยายามจะจบแล้วเปลี่ยนแปลง หรือบางคนอาจจะเพิ่งจบในเรื่องของความรักมาก็ได้นะคะ มันเลยทำให้ยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะคะ ไพ่มันขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมนะ คุณยังอยากมีพื้นที่ส่วนตัว มี area ส่วนตัวนะคะ เนาะ เพราะบางอย่างในการติดต่อสื่อสารมันยังไม่คลิกยังไม่โอเคนะคะ เหมือนลักษณะคำพูดคำจาแบบ เหมือนยังเป็นคนยังเป็นคนที่ไม่ใช่ คนที่ไม่โดน คนที่ไม่โอเคอะไรประมาณนั้นเนาะ นะ คุณนี่ได้แต่มูแล้วก็มองความสัมพันธ์นี้ไปอย่างเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะ เออ แต่สำหรับบางคนที่ใครที่พร้อมเปิดใจแล้ว ผมมองว่าถ้ามีคนเข้ามาคุณก็น่าจะพร้อมที่จะแบบ เขาเรียกว่าทำความรู้จักกันแล้วกันเนาะ แต่ว่าสำหรับบางคนที่ยังไม่พร้อม energy ส่วนใหญ่มันจะเป็น energy ของการที่ยัง ยังอยู่กับตัวเอง การ healing ตัวเองนะคะ มันแบบขึ้นออกมาบ่อยมาก คุณก็ยังไม่ได้รีบร้อน เอาเป็นว่ามันก็ คุณก็มองเห็นแล้วค่ะว่าเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณก็ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ มาดูในเรื่องของ Oracle ออกมาบอกว่าอะไรนะคะ ในที่นี้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะได้คู่มาจากการ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ เลยแบบเป็นพรหมลิขิตที่แบบบันดลบันดาลให้มาได้เจอกันอะไรประมาณนั้นนะ แต่ความสัมพันธ์มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนอยู่ไกลๆอะค่ะ เป็นคนอยู่ต่างจังหวัด อยู่คนละจังหวัด มัน มันไม่เชิงว่าเป็นคนละอำเภอ คนละหมู่บ้านอะไรขนาดนั้น แต่มันคือมันเป็นแบบอยู่ห่างกันไปคนละจังหวัด ภูมิภาคอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไกล คุณก็เลยมองว่าความสัมพันธ์นี้ยังต้องดูดูไปก่อนนะคะ บางคนอาจจะไปคอนแทคกับชาวราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ มาดู Oracle ค่ะ ออกมาให้คำแนะนำอะไรบ้างนะคะ เขาเรียกว่าบางครั้งนะคะ คุณน่าจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุณน่าจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในเรื่องของความรักนะคะ ให้โอกาสในเรื่องของความรักคุณเข้ามา ถ้าคุณเคยไปขอพรนะ ประมาณนั้น เหมือนมีนางฟ้าตัวน้อยคอยดูแล คอย support คุณอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของความรักนะคะ ครอบครัวค่ะ การให้ความอบอุ่นหรือว่าเขาเรียกว่าไม่ใช่ให้ความอบอุ่น การขอคำปรึกษา การให้คำแนะนำกับครอบครัวนะคะ หรือว่าการใช้ครอบครัวเป็นเกณฑ์ตัดสินใจเนี่ย ก็เป็นสิ่งสำคัญที่คุณโฟกัสนะคะ คือโฟกัสเป็นเรื่องของคนที่เข้ากับครอบครัวเราได้ หรือมีเรื่องไม่สบายใจแล้วครอบครัวสามารถปรึกษาและรับฟังเราได้เสมอนะคะ โรแมนต์ค่ะ คือในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณมีแรงดึงดูดนะคะ ถ้าเจอคนที่ถูกใจเนี่ย ก็จะแบบเหมือนต้อง จะโรแมนติกกันมากนิดนึง แต่ถ้ายังไม่เป็นคนถูกใจคุณน่าจะได้รับ สถานรับรับความรู้สึกหรือสถานการณ์หรือพลังงานว่าเขาพยายามสร้างความโรแมนติกกับคุณนะคะ หรือว่าถ้าสมมติคุณรู้สึกว่ามันคือ romantic feeling มันเหมือนกันมันตรงกันก็อาจจะเป็นคนที่ถูกใจกันก็ได้นะคะ โอเค งั้นเราไปต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน
เรามาต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีหรือวันเกิดของเขาอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกค่ะ ราศีเมษนะคะ คนที่เกิดวันอังคาร แล้วก็คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ โอเค สำหรับความรักในเดือนนี้นะคะ โบรู้สึกว่าน่าจะเหมือนมีคนคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะมีความเป็นเด็กๆค่ะ คือเขาอาจจะไม่ได้อายุเด็กอะนะ หรือว่าบางคนอาจจะคบเด็กนะคะ ก็เลยแบบมีความสัมพันธ์ที่แบบเด็กๆ น่ารักน่ารักหวานๆมุ้งมิ้งนะคะ มีความรัก มีความคิดถึงนะคะ มีความใส่ใจกันอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าในเดือนนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ ไอ้ด้วยความที่มันมีความรักที่มันเด็กๆเกินไปอะค่ะ อาจจะมีความขี้หึงขี้หวงบ้างอะไรบ้างนะคะ มันเลยทำให้ เขาเรียกว่าอะไรคะ เลยทำให้มันเกิด เอ่อ ความคิดเห็นหรือว่าความแบบไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกันนะคะ มันเลยเหมือนมีอุปสรรคในความรักขึ้นมานิดหน่อยนะคะ บางคนอาจจะใช้คำพูดที่ไม่น่ารักใส่กันนะคะ มันเลยแบบเป็นเจิดกระทาค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าความรักนี่มันมีปัญหากระท่อนกระแท่นบ้างเล็กน้อยนะคะ เอ่อ ทีนี้เดี๋ยว ขอดูไพ่เพิ่มเติมนะว่า ในเดือนนี้ความรักเนี่ย เป็นยังไงต่อ เดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มเติมนะคะ เอ่อ The Moon นะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย หรือว่ามันคุณน่าจะแบบอยู่ในช่วงเวลาที่แบบลังเลนะคะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังดูกระท่อนกระแท่น ยังดูมีความไม่แน่นอนนะคะ ยังดูยังไม่แบบมีความมั่นคงชัดเจนในความ ความรักเท่าไหร่ เอาจริงๆคุณน่าจะมีความรู้สึกแบบแอบสับสนในความรักเนี่ยว่า เอ๊ะ เราควรไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะ ประมาณนั้น แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ เขาก็ค่อนข้างที่จะพยายามค่ะ พยายามติดต่อสื่อสาร พยายามพูดคุย พยายามปรับความเข้าใจ ถ้าอันไหนที่มันสิ่งที่เขาทำไปแล้ว แล้วแบบเขารู้ว่ามันรู้สึกแย่กับคุณอ่ะ เขาน่าจะพยายามขอโทษ ขอคืนดี หรือว่าขอโอกาสที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ บางคู่หรือบางคนน่ะมีเกณฑ์ที่จะมีการได้เดินทางมาพบหรือว่าพูดคุยปรับความเข้าใจให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นหรือว่าการติดต่อสื่อสารนะคะ เขาพยายามค่ะ พยายามให้ความความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้นแบบมากๆ เขารู้ว่าคุณอะไม่โอเคนะคะ ประมาณนั้นเนาะ อืม เออ เขาค่อนข้างที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันแบบ โฟลว์ไปได้นะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะต้องมีการใช้เทคนิคนะคะ มีการใช้เขาเรียก เหมือนจิตวิทยาใส่กันนะคะ เพื่อให้ความรักมันแบบ reunion หรือว่าประคับประคองให้มันอยู่ต่อ เช่น บางทีคุณอาจจะต้องเงียบใส่เขานะคะ หลังจากที่แบบไม่เคยเงียบนะคะ อาจจะต้องใช้เทคนิคเงียบ นิ่งเงียบสยบความเคลื่อนไหวอะไรประมาณนั้นนะคะ เออ ก็ อืม มัน มันค่อนข้างที่จะต้องใช้เทคนิคใช้เล่ห์กลเพื่อให้ความสัมพันธ์มันให้เขารู้ตัวหรือว่าให้ความสัมพันธ์นั้นมันแบบดำเนินไปได้แบบดีมากขึ้นนะคะ อืม เดี๋ยวโบขอดูไพ่เพิ่มเติมนะคะว่าจะออกมาบอกอะไรอีกบ้างนะคะ เอ่อ เขาน่าจะพยายามทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้นะคะ พยายามจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้มันโฟลว์ไปได้เรื่อยๆนะคะ พยายามจะทำให้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงนะคะ แล้วก็เดินหน้าไปต่อในความสัมพันธ์ เอาเป็นว่ามันอาจจะมีเรื่องพ่อแง่แม่งอนกันบ้างนะคะในเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องลองดูให้โอกาสหรือว่าให้ความ เอ่อ ให้ระยะเวลาหรือว่ามีการเล่นเกมในความสัมพันธ์บ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ไพ่ออราเคิลนะคะ จะออกมาบอกว่าอย่างไรบ้างนะคะ อ่า ไพ่ออราเคิลนะคะ มันออกมาบอกแบบค่อนข้าง confirm ว่าคุณน่าจะมีปัญหาในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดนะคะ เอาอารมณ์น้อยใจนะคะ ประมาณนั้นนะ broken inside หรือว่ามันอาจจะเป็นปัญหาที่คุณแบบเห็นข้อเสียของเขานั่นแหละตรงนั้นนะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบ ลังเลหรือว่ามันเป็นปัญหาที่ทำให้คุณไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ไพ่อะมันยังขึ้นว่า คุณยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีนะคะ มีโอกาสได้แบบเหมือน reunion กันใหม่ มีโอกาสได้มีการ connection ใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ มีการพูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ บางคนนี่ถึงขั้นแบบ อาจจะนึกถึงแบบไม่สบายใจไปทำบุญไปขอพรนะคะ ให้ความรักน่ะมันสมหวัง ให้ความรักมันดีขึ้น ให้ความรักมันประคับความ คือเหมือนทั้งคู่มันยังไม่มีใครอยากเลิกกันทั้งคู่นะคะ ประมาณนั้นเนาะ ทีนี้มาดู Oracle ค่ะ จะออกมาบอกคำแนะนำว่าอย่างไรบ้างนะคะ บางคนนี่คือไปขอพรจริงๆนะคะ อยากให้เชื่อมั่นใน สิ่งที่ขอพรนะคะ คุณน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีบางสิ่งบางอย่างคอยดูแล คอยช่วยเหลือ คอย support ให้คุณไม่รู้สึกหนักเกินไปนะคะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน flow ไปได้ด้วยดีนะคะ การ ความรักอะค่ะ มันอาจจะต้องมองกันที่ลึกๆด้วยจิตใจ ด้วยความรู้สึก ด้วยความแบบสิ่งที่มองเห็นจากข้างใน จากความรู้สึก จากความต้องการของตัวเองนะคะ มากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกที่คุณมองเห็นนะคะ ความรักเนี่ย like attract like นะคะ ความรักมันจะมีแรงดึงดูดค่ะ เอาจริงๆ คนเรามนุษย์มีแรงดึงดูดเสมอนะคะ ถ้าเราคิดในสิ่งที่ไม่ดี คิดว่าทะเลาะกัน คิดว่าความรักมันแย่ มันก็จะดึงดูดแต่สิ่งแย่ๆเข้ามาในชีวิตหรือในความสัมพันธ์ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราควรปรับ mindset ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ ดึงดูดแต่ความรักดีๆ คือดูด ดึง ดึงดูดแต่ความสุขเข้ามาหาเรานะคะ กฎแรงดึงดูดจะดึงดูดในสิ่งที่เหมือนกันเสมอ เขาจะดึงดูด ถ้าเรามีความรักให้เขา เขาก็จะดึงดูดคนที่มีความรักให้กับเราเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะ มีความสุขแล้วก็คิดดี ทำแต่สิ่งดีๆ นึกแต่สิ่งดีๆ เพื่อดึงดูดแต่ความสัมพันธ์ดีๆ ความรู้สึกดีๆ เข้ามาหาเรานะคะ อย่าลืมนะคะ ความต้องการข้างในจิตใจ มองเข้าไปในใจนะคะ แล้วเรามาต่อกันที่คนมีคู่ค่ะ
มาต่อกันที่คนมีคู่ชาวราศีพิจิกค่ะ ในเดือนนี้นะคะโมแบบ เอ่ออาจเลยเลยต้องเปิดไพ่ขอดูว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ หรือว่าพลังงาน หรือเหตุการณ์ที่ก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอย้ำนะคะว่ามันเป็นบางเคสนะ เพียงแต่ว่าไพ่ของโบมันขึ้นพลังงานแบบนี้ออกมาเฉยๆนะคะ มันมีการเหมือน มีการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลง คือบางคนนะในความสัมพันธ์มันอาจจะมีความกระท่อนกระแท่นบ้างนะคะ มันมีการเหมือน มีปัญหาขึ้นมาค่ะ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็ เอ่อมันไม่เชิงหนีปัญหา แต่อีกฝ่ายหนึ่งอยากจะหยุดพัก อยากจะเบรกกับปัญหาความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะโบไม่แน่ใจ แต่มันไม่ถึงขั้นทะเลาะรุนแรง แต่มันน่าจะมีความสัมพันธ์หรือว่าการความคิดความเห็นอะไรที่มันไม่ลงตัวนะคะ บางคนก็อาจจะแบบเปลี่ยนค่ะ แบบอยู่ด้วยกันก็นิ่งก็เงียบนะคะ เออ ออก ออกแนวเหมือน มีปัญหาภายในกันจริงๆแล้วนะคะ บางคนอาจจะมีการ เอ่อ เดินทางแยกที่อยู่อาศัย เปลี่ยนที่อยู่อาศัยอะไรประมาณนี้นะคะ เข้ามาบางคนก็แบบรู้สึก เหนื่อยในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันอีกฝ่ายหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะพยายามค่ะ พยายามจะขอโทษ พยายามจะขอคืนดี พยายามจะปรับความเข้าใจ แล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์เนี่ยให้มันยังอยู่นะคะ แต่ถามว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการถึงขั้นเลิกลาการอะไรขนาดนั้นโบมองว่าก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าเลิกลานะคะ มันแค่เหมือนอยากจะมีแอเรีย อยากจะมีเวลา อยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวที่ จะคอยคิดหรือว่าพยายามจะไม่ไปโฟกัสนะคะ แต่ถามว่าความรักของคุณยังมั่นคงอยู่ไหม ก็ยังมั่นคงนะคะ ยังไม่ได้แบบมีไพ่เลิกลาอะไรขนาดนั้น เพียงแต่ว่ามัน มันอาจจะอยู่ในจุดแบบอิ่มตัวค่ะ แล้วก็แบบ ฉันขอใช้เวลา
ทำงานแล้วก็แบบหยุดคิดเรื่องนี้สักพักได้ไหมนะคะ มันมี choice มัน มันมีรู้สึกการคิดหาในการทางเลือกต่างๆนะคะ ความสัมพันธ์นี้รู้สึกบางทีมันก็เขาอาจจะแบบหนักเกินไปอะค่ะ แล้วก็ตัดสินใจเหมือนประมาณว่าหาวิธีหาหนทางที่จะเหมือน reunion อ่า reunion ทำให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดีเหมือนเดิม กลับมาให้มัน flow เหมือนเดิม เขายังไม่อยากให้เกิดการ แยกกัน ยังไม่อยากเลิก คือทั้งคู่ไม่มีใครอยากเลิกค่ะ เนี่ย ทั้งคู่มันไม่มีใครอยากเลิกเลยนะคะ ยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้ยังมีอยู่นะคะ ทีนี้จะเป็นยังไงต่อไป ก็คือก็ยังรักกันอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่ามันยังยังอาจจะแบบ มีพื้นที่ มี area มีการขอใช้เวลาในการคิดแก้ไขปัญหานะคะ แล้วก็อยากให้ตัวเองแบบทำงานของตัวเอง หรือว่าโฟกัสกับหน้าที่ตัวเองก่อนไป แต่ว่าความสัมพันธ์ถ้ามันดำรงแบบเดิมๆอ่ะ มันก็อาจจะยังไม่โอเค มันอาจจะยังไม่ work มันมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ มันมีมีความรักอยู่ตรงนั้นนะ แต่มันเหมือนกับมันมันคบกันนานจนมันอิ่มตัวอะค่ะ จนรู้สึกว่า เฮ้ย เรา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 อยู่แบบนี้เรื่อยๆไปแล้วมันจะแย่ลงนะ เพราะฉะนั้นเราควรจะมีการแบบ เปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรในความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างให้มันมีการ ประคับประคองต่อกันไปได้เรื่อยๆนะคะ ขจัดความผิดหวังขยะขจัดสิ่งที่มันไม่โอเคในความรู้สึกออกไปให้ได้เสียก่อนแล้วเราค่อยเดินต่อ กันไปในความสัมพันธ์นี้จะดีกว่านะคะ เออ นะคะ ทั้งคู่ก็น่าจะมีความรักแหละ แต่ว่ามันมีการงอน มันมีความแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวพอถึงเวลาที่คุณทั้งคู่แบบต้องการกันโหยหาซึ่งกันและกันจริงๆอ่ะ น่าจะมีการ พูดคุยและปรับความเข้าใจกันได้ลงตัวมากกว่าในอารมณ์ร้อนๆแบบนี้นะคะ มาดู Oracle ออกมาบอกว่าอะไรบ้างนะคะ มันเป็นช่วงเวลาเวลาที่คุณต้องตัดสินใจว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ที่มันไม่ประสบความสำเร็จ คุณรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคนั่นแหละ บอกใช้คำพูดนี้เลยนะคะ unrequited love นะ คือ คุณน่าจะแบบเหมือนพอมาถึงทางแยกแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่าง คือจะเดินอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ หรือจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นนะคะ มันก็เลยมีเรื่องของการตัดสินใจนะคะ หรือแม้กระทั่งไพ่ใบนี้ออกมาเองเป็น Choice Love นะ แล้วก็พื้นดวงพื้นเมื่อกี้ก็ยังแบบมีในเรื่องของ Choice เป็นตัวเรื่องคือความคิดนะคะ คือไพ่อยากจะมาบอกว่าความรักมีหลากหลายรูปแบบค่ะ ความรักมีหลากหลายช่องทางรูทางนะคะ Choice Love ในที่นี้ไม่ได้ มันเหมือนกับเราอาจจะรักในหลายๆรูปแบบ รักในอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่รูปแบบเดิมก็ได้ ก็จะทำอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันอยู่ยั่งยืนนะคะ มีหลายอย่าง ความรักครอบครัว ความรักพี่น้อง ความรักแบบเพื่อน เรามีทางเลือกในความรักเสมอนะคะ True Love ค่ะ รักแท้นะคะ รักที่แท้จริงอ่ะ
มันสามารถเกิดกับคุณได้เสมอ หรือกัน new love ในที่นี้คือรักครั้งใหม่ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นรักครั้งใหม่กับคนใหม่เสมอ อาจจะรักครั้งใหม่กับคนเก่าก็ได้ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับปรุงตัวเองนะคะ เราก็สามารถได้คนรักใหม่ ในแบบที่เป็นตัวตนของคนรักเก่าก็ได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจในเดือนนี้ให้กับคนมีคู่ชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการดูดวงของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์แล้วก็การกดติดตามในหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมา ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วและยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ช่อง MuMinimal มาด้วยนะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะ วันนี้โบไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย